갑자기 내게 나타나준 너.
Toyota จี อาร์ Yaris สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ ก่อนที่จะมาเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา Toyota จี อาร์ Yaris สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น ในงานโตเกียวออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบ เป็นรถยนต์แฮชแบ็ก สาม ประตู ซึ่งเป็นหนึ่งในโมเดลที่หลายๆ คนให้ความสนใจติดตามความคืบหน้า โดยเป็นรถยนต์ที่ได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมจากแชมป์ World Rally Championship โดยอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่งขันของทีม Toyota Gazoo Racing จนกระทั่งสู่โมเดลที่จำหน่ายจริงในประเทศไทย โดยชูจุดเด่นของสมรรถนะเครื่องยนต์ โดยใช้เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร สาม สูบ Double Overhead Camshaft แถวเรียง สิบสอง วาล์วเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพัน ถึง สี่พันหกร้อย รอบต่อนาที ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และมีความเร็วสูงสุด สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ จี อาร์ โฟร์ ที่สามารถปรับการทำงานได้ สาม โหมด ได้แก่ โหมด Normal ที่มีการกระจายแรงบิดล้อคู่หน้าและหลังแบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อการใช้งานทั่วไป โหมด Sport กระจายหน้าหลังแบบ สามสิบ เจ็ดสิบ เพื่อเน้นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และโหมด Track ที่กระจายแรงบิดแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เพื่อการขับขี่สนามแข่งโดยเฉพาะ ดีไซน์ภายนอกถูกผลิตขึ้นที่ จี อาร์ Factory ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโตโยต้า โดยตัวรถออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และยังมีการใช้วัสดุอลูมิเนียมทำจากวัสดุน้ำหนักเบา และคงไว้ซึ่งจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยเอกลักษณ์เฉพาะเบาะนั่งทรงสปอร์ตตัดด้วย All Through Straight พร้อมด้วยตัวอักษร จี อาร์ เพิ่มความร้อนแรงมากขึ้น เบาะนั่งสำหรับผู้โดยสารสามารถพับลงได้แบบ หกสิบ สี่สิบ และพวงมาลัยหุ้มหนังแบบพิเศษ และยังมีระบบความปลอดภัยก่อนการชน Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัติ Lane Departure Alert with Steering Assist ระบบควบคุมไฟหน้าอัตโนมัติ Automatic High Beam ระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติ พร้อมช่วยควบคุมรถให้อยู่เลนกลาง Dynamic Radar Cruise Control with Lane Tracking Assist สำหรับข้อมูลล่าสุดมีจำหน่ายแค่ในญี่ปุ่น ยุโรป ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แอฟริกาใต้ มาเลเซีย และประเทศไทยเท่านั้น ราคาจำหน่ายในประเทศไทยได้ประกาศออกมาเป็นทางการแล้วอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ